สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เลนจะพามาดูวิธีการสมัครสอบ สอวน วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ ศูนย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ อันดับแรกเราก็ search ว่า teso เค เค ยู ได้เลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะขึ้นมาเป็นเว็บแรกเลย คลิกเข้าไป แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ จากนั้นก็จะมีรายละเอียดขึ้นมานะคะ สำหรับรุ่นที่หกนี้เราจะสอบวันเสาร์ที่สองสิงหาคม แล้วก็สมัครได้จนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม ต้องทำรายการสมัครก่อนหกโมงเย็นนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็รีบสมัครเถอะทุกคนกันพลาดเนาะ แล้วก็มีสนามสอบให้เลือกสีที่คนก็เข้ามาอ่านคุณสมบัติตรวจสอบให้ครบถ้วนก่อนนะคะ วิชานี้ก็เป็นมสามถึงมห้าสอบได้นะคะ แล้วก็อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า ปี เสร็จแล้วก็แค่กดตรงนี้สมัครสอบออนไลน์ จากนั้นกรอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด บัตรประชาชน ระดับชั้น โรงเรียน แล้วก็นี่นะคะที่ทุกคนต้องเลือกดีๆว่าทุกคนใกล้สนามสอบไหนก็ไปสนามสอบที่ตัวเองต้องการเลือกนะคะ จากนั้นก็ให้ทำการชำระเงินโดยการสแกน คิว อาร์ Code นี้ แล้วก็อัปโหลด แล้วก็ส่งภาพบัตรประชาชนด้านหน้า รูปนักเรียน แล้วก็เป็นปภ ถ้าเกิดว่าอยู่มห้าก็ให้ใช้ปภของตอนมสี่ ถ้าเป็นเด็กมสี่ก็ใช้ปภตอนมต้น ถ้าเป็นเด็กมสามก็ใช้ปภตอนมหนึ่งและมสองนะคะ แล้วก็กรอกเกรดเฉลี่ยในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งต้องได้มากกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าไม่ได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ ก็ต้องมีผลงานอื่นๆประกอบแนบมานะคะ แล้วก็มีช่องให้อัปโหลดเอกสารเพิ่ม จากนั้นก็เป็นแบบสอบถาม ซึ่งพี่เลนะชอบสิ่งนี้มากเลย รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็แสดงถึงความใส่ใจ นี่ไง ทำไมถึงทราบกิจกรรมนี้จากไหนบ้าง นี่เลย ทุกที่ มาสอบด้วยเหตุผลอะไร <laughs> ว่ามันมีอะไรทำ <laughs> ไม่ใช่เด้อ นี่ไง ได้ยินความน่าสนใจมาจากพี่คนไหน พี่เลนี่นั่นเอง อยากจะได้เกียรติบัตรไปสมัครเข้ารอบพอร์ตในสาขาเทคโนโลยีธรณี หรืออยากได้เหรียญรางวัลเพื่อสมัคร portfolio ในสาขาอื่น ลองดูเพราะอยากรู้ว่าเรียนกับอะไร ชอบวิทย์โลก มาค่ายแล้วประทับใจ แล้วก็กรอกข้อมูลทุกอย่างตามความจริงแล้วก็กดยืนยันนะคะทุกคน จากนั้นก็กดส่งค่ะ เย้เท่านี้เอง เห็นไหมง่ายๆเลย วิธีการสมัครก็ตามนี้เลยค่ะ เข้าให้ถูกเว็บ แล้วก็กรอกรายละเอียดให้ตรง แล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือมาสอบนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้